หนอนจิ๋วคืนชีพ จากธารน้ำแข็งไซบีเรีย สู่สิ่งมีชีวิตอมตะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Nefertytie สาระไม่ไร้สาระ PanagrolaimusKolymaensis เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ท้าทายทุกขีดจำกัด เคยสงสัยไหมว่าสิ่งมีชีวิตจะสามารถเอาชีวิตรอดจากการแช่แข็งในน้ำแข็งมาหลายหมื่นปีได้อย่างไร วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตสุดทึ่งอย่าง PanagrolaimusKolymaensis หนอนตัวจิ๋วชนิดหนึ่งในกลุ่มหนอนกลมหรือ Nematode ที่เพิ่งถูกค้นพบและสร้างความฮือฮาไปทั่วโลก เจ้าหนอนตัวนี้ถูกพบในชั้นดินเยือกแข็งคงตัวหรือ Permafrost ที่อยู่ลึกลงไป สี่สิบ เมตร ใกล้แม่น้ำโคไลมาในภูมิภาคไซบีเรียประเทศรัสเซีย ซึ่งจากการวิเคราะห์ด้วยเทคนิคคาร์บอนเดต พบว่าพวกมันมีอายุได้ถึง สี่หมื่นหกพัน ปีเลยทีเดียว การค้นพบครั้งนี้ไม่เพียงแต่ตอกย้ำความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ แต่ยังเปิดประตูสู่ความเข้าใจใหม่ๆ เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดในสภาวะสุดขั้วอีกด้วย เรามาดูเรื่องราวของ PanagrolaimusKolymaensis เจ้าหนอนตัวนี้กันดีกว่า หลังถูกนักวิจัยนำขึ้นมาจากน้ำแข็ง และละลายน้ำแข็งอย่างช้าๆ เจ้าหนอนจิ๋วตัวนี้ก็ฟื้นคืนชีพ และกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แถมยังสามารถสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศได้ด้วย มีชีวิตอยู่ในยุคไพลสโตซีนตอนปลาย ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับสัตว์ขนาดใหญ่อย่างแมมมอธขนพุย และแรดขนยาว ที่เคยท่องอยู่ในทุ่งหญ้าสเตปของไซบีเรีย นักวิจัยพบว่าหนอนชนิดนี้มีกลไกทางชีวภาพ ที่ช่วยให้พวกมันอยู่รอดได้ในสภาวะที่ขาดน้ำและในอุณหภูมิที่ต่ำมากๆ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เรียกว่า anhydrobiosis หรือการพักตัวแบบไร้น้ำ พวกมันสามารถผลิตน้ำตาลเทรฮาโลสเพื่อปกป้องเซลล์จากการถูกทำลายจากความเย็นจัด แม้จะมาจากยุคดึกดำบรรพ์แต่ PanagrolaimusKolymaensis ก็มีความคล้ายคลึงทางพันธุกรรมกับหนอนกลมบางชนิด ที่เราพบได้ในดินสวนทั่วไปในปัจจุบันเลยค่ะ การศึกษาความสามารถในการพักตัวของหนอนชนิดนี้ อาจนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น การเก็บรักษาเซลล์และเนื้อเยื่อเพื่อการแพทย์ หรือแม้แต่การยืดอายุการเก็บรักษาอาหารและยา การค้นพบ PanagrolaimusKolymaensis ครั้งนี้ เป็นเครื่องย้ำเตือนถึงความหลากหลายทางชีวภาพที่น่าอัศจรรย์บนโลกใบนี้ และความสามารถในการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตที่เหนือกว่าความคาดหมาย เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ซะเหลือเกิน ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับ Nefertytie สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ